สวัสดีทุกคนนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีชโดยที่เนื้อหาที่เราจะมาคุยกันในวันนี้นี่ก็จะเป็นเรื่องราวนะฮะเกี่ยวกับภาพผู้เฒ่าแล้วการต่อสู้กลุ่มหมวกฟางหลังจากนี้ ที่ว่าการที่ล่าสุดทางผู้เฒ่าแซเทิร์นเขานั้นปรากฏตัวมาที่เอ็กเฮดและก็ได้เข้าร่วมการต่อสู้ในศึกสงครามในครั้งนี้เนี่ยเรื่องราวพวกนี้เนี่ยจะเป็นการเปิดฉากไปสู่การต่อสู้กับห้าผู้เฒ่าทุกคน ซึ่งนั่นก็อาจจะเป็นเรื่องราวที่ว่าหลังจากนี้เนี่ยห้าผู้เฒ่าน่าอาจจะปรากฏตัวทีละคน แล้วก็เข้าร่วมศึกการต่อสู้ที่มันเป็นธีมของแต่ละคนก็เป็นได้ อย่างเช่นล่าสุดแซเทิร์นเนี่ยเขานั้นก็จะมีฉายาที่เกี่ยวข้องวิทยาศาสตร์ และเกาะเอ็กเฮดก็แน่นอนว่ามันเนี่ยคือเกาะแห่งวิทยาศาสตร์ที่มันมีความล้ำหน้ามากที่สุด แล้วก็อย่างที่บอกไปนะว่าในตอนนี้แซเทิร์นเขานั้นก็ได้เข้าร่วมศึกการต่อสู้ที่เอ็กเฮดเรียบร้อยแล้ว มันก็เลยกลายเป็นเรื่องราวที่ว่าห้าผู้เฒ่าสี่คน หลังจากนี้พวกเขานั้นจะมีบทบาทตามความสามารถและก็ฉายาของเขาหรือไม่ เพราะว่ามันก็จะน่าสนใจนะว่าถ้าเกิดที่เอ็กเฮดเนี่ยพวกลูฟี่นั้นสามารถชนะแซเทิร์นหรือว่าสุดท้ายพวกเขานั้นพาเวก้าพังหนีไปได้จริงๆเนี่ยนั่นก็จะหมายความว่าแซเทิร์นนั้นทำพลาดในการฆ่าดรเวก้าพัง และนั่นก็เลยทำให้กลายเป็นเรื่องราวที่ว่า ถ้าเกิดแซเทิร์นนั้นทำพลาดในเรื่องราวพวกนี้เนี่ยครั้งต่อไปนั้นจะเป็นหน้าที่ห้าผู้เฒ่าอีกคน ที่เขานั้นจะมาจัดการพวกลูฟี่แล้วก็เวก้าพังหรือเปล่า เพราะว่าในตอนนี้ก็จะได้มีการเกิดมาแล้วนะหมวกฟางเนี่ยพวกเขานั้นจะพาเวก้าพังนั้นหนีไปที่เอลบาฟซึ่งที่เอลบาฟนั้นก็จะมีต้นไม้ขนาดยักษ์แล้วก็เหล่าคนยักษ์มากมายที่ได้อาศัยอยู่ที่นั่น แต่ว่าจากฉายาของห้าผู้เฒ่าแต่ละคนเนี่ยมันก็เดายากมากนะว่าเรื่องราวเกี่ยวกับต้นไม้ยักษ์กับเหล่าคนยักษ์นั้นจะมีความเกี่ยวข้องใครใช่ไหมฮะซึ่งถ้าเกิดว่าดูจากฉายาและคนที่น่าจะมีโอกาสมากที่สุดเนี่ยมันก็น่าจะเป็นมาคัดมา เทพนักรบแห่งสิ่งแวดล้อม ซึ่งมันก็จะน่าสนใจนะว่าถ้าเกิดหลังจากนี้เนี่ยห้าผู้เฒ่าแต่ละคนนั้นเดินทางมาแต่ละเกาะเพื่อมาตามล่ากลุ่มหมวกฟางแล้วก็มาจัดการพวกลูฟี่ นั่นก็จะหมายความว่าการต่อสู้หลังจากนี้แต่ละเกาะมันก็จะมีแต่เรื่องราวพีคๆและก็จะมีแต่บอสใหญ่ที่แข็งแกร่งหลังจากนี้อีกนานเลยนะฮะ เพราะว่ากว่าที่ห้าผู้เฒ่าแต่ละคนจะมาครบเนี่ยมันก็น่าจะใช้เวลานานมากและนั่นก็หมายความว่าหลังจากในวันพีชเนื้อเรื่องแต่ละเกาะเนี่ยก็น่าจะยาวนานเหมือนกัน แต่ผมก็คิดนะว่าเรื่องราวของวันพีชมันไม่น่าจะเป็นการเดินทางที่เป็นเส้นตรงขนาดนั้น เพราะว่าถ้าเกิดจะเป็นเรื่องราวที่ห้าผู้เฒ่าแต่ละคนเนี่ยทยอยกันมาทีละคนแล้วออกมาตามล่ากลุ่มหมวกฟาง มันก็จะเป็นเรื่องราวที่มันเดาง่ายและก็ดูน่าเบื่อไปสักหน่อย แต่ว่าลองคิดดูนะว่าถ้าเกิดเนื้อเรื่องในตอนนั้น มันมีห้าผู้เฒ่าบางคนที่มาตามล่ากลุ่มหมวกฟาง แล้วก็ห้าผู้เฒ่าบางคนที่ออกไปตามล่าคนอื่นเนี่ย ผมคิดว่าเรื่องราวพวกนั้นก็น่าจะมีโอกาสสูงมากกว่านะฮะ อย่างเช่นห้าผู้เฒ่านาสึจูโร่ที่เขานั้นเป็นผู้ใช้ดาบแล้วก็น่าจะมีความสามารถทางดาบที่สูงมากเนี่ย ตัวละครตัวนี้นี่ก็จะมีโอกาสสูงมากที่เขาจะได้ไปเจอกับมีฮอลเลอร์กลุ่มคอสกิลที่ในตอนนี้นั้นได้ตั้งตัวเป็นศัตรูของรัฐบาลโลก และไหนจะยังมีเรื่องราวของหนวดดำที่ในตอนนี้พวกเขานั้นจับตัวกาบไว้ แล้วก็ยังมีเรื่องราวที่หนวดดำนั้นต่อรองกับรัฐบาลโลกอีกด้วยนะฮะ มันก็เลยทำให้เนื้อเรื่องหลังจากนี้นั้นมีโอกาสสูงมาก ที่ห้าผู้เฒ่าแต่ละคนนั้นจะเริ่มเคลื่อนไหวเรื่องไปจัดการต่อสู้กับศัตรูแต่ละกลุ่ม เพราะว่ายังไงซะต่อให้ล่าสุดแซเทิร์นเขานั้นจะพ่ายแพ้ต่อกลุ่มหมวกฟางก็ตามแต่ว่าร่างกายของเขาเนี่ยที่มันน่าจะเป็นอมตะนั้นก็ไม่น่าจะทำให้เขานั้นตาย แต่ว่าเขาน่าอาจจะต้องได้รับการพักฟื้นจนมาทำให้เกาะเอลบาฟที่พวกลูฟี่นั้นกำลังจะไปเนี่ยต้องส่งห้าผู้เฒ่าอีกคนนั้นมาจัดการกับเรื่องราวพวกนี้นะฮะ แล้วก็อย่างที่บอกไปนะว่ามาคัดมาเนี่ยเขานั้นน่าจะมีโอกาสมากที่สุด แต่ว่าด้วยความที่ว่าเนื้อหาและก็เนื้อเรื่องในปัจจุบันมันยังไม่ได้มีการเปิดเผยเกี่ยวกับพลังและความสามารถของห้าผู้เฒ่าขนาดนั้น แล้วก็ฉายาของพวกเขาแต่ละคนเนี่ยถ้าเกิดจะพูดกันตามตรงคนต่อมาที่จะมาจากการกลุ่มหมวกฟางห้าผู้เฒ่าคนไหนนั้นจะมานั้นก็จะไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรขนาดนั้นและที่น่าสนใจนั่นคือถ้าเกิดศึกเอ็กเฮดลูฟี่นั้นสามารถจัดการแซทเทิลและในเนื้อหาในภาคเอลบาฟลูฟี่นั้นสามารถจัดการห้าผู้เฒ่าได้อีกคนเนี่ยรับรองนะว่าในตอนนั้นจะต้องกลายเป็นข่าวใหญ่ที่หลังจากที่ลูฟี่นั้นจัดการแซทเทิลได้สำเร็จเนี่ยมันอาจจะได้มีการปิดข่าวอะไรพวกนี้ใช่ไหมฮะ แต่ว่าถ้าเกิดลูฟี่นั้นสามารถจัดการห้าผู้เฒ่าได้สองคนขึ้นมาเนี่ยมันก็แน่นอนนะว่าในตอนนั้นมันก็ไม่น่าจะปิดข่าวมิดและในตอนนั้นเรื่องราวของลูฟี่นี่ก็น่าจะกลายเป็นข่าวดังจนมันกลายเป็นการจุดชนวนนะว่าในตอนนั้นกลุ่มหมวกฟางเนี่ยเขานั้นกลายเป็นศัตรูของรัฐบาลโลกที่สามารถจัดการห้าผู้เฒ่าได้แต่ว่ามันก็น่ากลัวนะว่าการที่ห้าผู้เฒ่าแต่ละคนเนี่ยพวกเขานั้นจะมาไล่ล่ากลุ่มหมวกฟางเรื่อยๆนั่นก็จะหมายความว่าเกาะถัดไปที่ลูฟี่นั้นจะได้ไปเนี่ยศัตรูหรือว่าบอสใหญ่นั้นจะไม่ใช่เกาะเกาะนั้นแต่มันจะเป็นการร่วมมือของกลุ่มหมวกฟางเพื่อปกป้องเกาะเกาะนั้นแทนอะไรประมาณนี้นะฮะซึ่งมันก็น่าคิดนะว่าที่โอบาฟเนี่ยเราจะได้เห็นลูฟี่และคนยักษ์ร่วมมือกันในการต่อสู้รัฐบาลโลกในตอนนั้นจะมีเรื่องราวที่แชงและก็ลูฟี่นั้นได้เจอกันจนทำให้ในตอนนั้นเนี่ยเกิดการร่วมมือกันระหว่างสองจักรพรรดิขึ้นมาหรือเปล่าและไหนจะยังมีเรื่องราวเกี่ยวกับคอสกิลว่าถ้าเกิดพวกเขานั้นโดนห้าผู้เฒ่านั้นตามล่าขึ้นมาเนี่ยมันก็จะน่าสนใจนะว่าในตอนนั้นคอสกิลกับกลุ่มหมวกฟางเนี่ยจะได้ร่วมมือกันหรือไม่ภาวะการที่ศัตรูตัวใหญ่ขนาดนี้นั้นมาไล่ล่าแต่ละกลุ่มมันก็เหมือนกับว่าจะเป็นการปูเรื่องราวแต่ละกลุ่มนะฮะร่วมมือกันแล้วก็เป็นการปูเรื่องราวไปสู่สุดท้ายและหลังจากที่ห้าผู้เฒ่าแต่ละคนนั้นออกตามล่าและก็ได้โชว์พลังเนี่ยท้ายที่สุดพวกเขานั้นก็จะมารวมกันนะฮะในศึกการต่อสู้ครั้งสุดท้ายที่ลูฟี่ที่เป็นเจ้าบ้าที่กลับมาเนี่ยเป็นการนำและก็เป็นผู้นำในศึกการต่อสู้ในครั้งนั้นนั่นเอง โอเคและนี่ก็จะเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจนะว่าหลังจากนี้เนี่ยห้าผู้เฒ่าแต่ละคนเนี่ยจะเริ่มมีบทบาทในการต่อสู้ออกตามล่ากลุ่มหมวกฟางหรือไม่ยังไงเรื่องราวพวกนี้เราคงต้องรอติดตามรับชมกันต่อไปนะฮะ โอเคและนี่ก็จะเป็นเนื้อหาและก็เรื่องราวทั้งหมดที่เราจะได้มาคุยกันในคลิปนี้ส่วนถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ช่องเราสวัสดีพอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ